พามาชมเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 มีความสวยงามน่าสะสมมาก เพราะว่าหลายคนก็ยังไม่เกิดนะคะ ผ่านมา 60 กว่าปีแล้ว เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคย ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสม ชนิดราคา 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 กันบ้างนะคะ เป็น เหรียญ50 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆ ที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ ที่พี่จอยเก็บไว้ตรงนี้เป็นเหรียญที่ได้รับมรดกตกทอดมานะคะ เป็นเหรียญที่พี่จอยเก็บไว้ไม่ใช่แค่2เหรียญนะคะ พี่จอยมีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะ50 สตางค์25 สตางค์นะคะ10 สตางค์5 สตางค์ มีทุก ราคาของเหรียญนะคะ เหรียญนี้มีข้อมูลไม่แน่ชัดนะคะ ในเรื่องของการผลิตพี่จอยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพี่จอยไม่รู้ว่า มีการผลิต มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เป็นเหรียญที่สวยงามน่าสะสมมากๆ ณ ปัจจุบันก็ยังมีหาให้เรา ได้สะสมปีพ.ศ. 2500 เป็นปีที่พี่จอยยังไม่เกิดนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆหลายคนก็มีคนที่เคยทันใช้แล้วก็ ไม่ทันได้ใช้นะคะ ตอนนี้ก็ ถือว่าหายากมากๆแล้วนะคะ ราคาซื้อขายก็ไม่ค่อยแน่ชัดนะคะ ถ้าเป็น UNC บางที่ก็มีราคาสูงถึง 5,000 500 600 นะคะ ไม่ทราบว่า มีราคาตรงไหนนะคะ พี่จอยไม่รู้รายละเอียดจริงๆ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็บางที่ก็มีการซื้อขายกันตั้งแต่ราคา 50 ขึ้นไปนะคะ ถ้าผ่านการใช้งาน สำหรับเหรียญนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ได้รับมรดกตกทอดมาก็มีความสวยงาม ปีพ.ศ. 2500 นะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็น รัชกาลที่ 9 นะคะ ของพระองค์ท่านภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ด้านหลังก็จะเป็น ตราแผ่นดินนะคะ นี่ค่ะ ชอบนะคะพี่จอยก็มีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วในเรื่องของการสะสมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ พี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะบางอย่างพี่จอยไม่ได้รับซื้อพี่จอยก็รับซื้อเป็นบางอย่างแค่นั้นเองนะคะ สำหรับเหรียญนี้พี่จอยก็ไม่ได้รับซื้อนะคะ พี่จอยอยากจะให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบนะคะกรุณาฟัง ด้วยนะคะบางคนเปิดดูพบปุ๊บบอกว่ามีนะคะก็จะหาทางที่จะติดต่อกับพี่จอยนะคะพี่จอยบอกถ้าพี่จอยรับซื้อพี่จอยก็จะให้ ข้อมูลในการติดต่อถ้าพี่จอยไม่รับซื้อพี่จอยก็ ไม่ได้ให้ข้อมูลนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เอามาผลัดให้กันชมนะคะว่า เหรียญนี้มีความสวยงามแล้วก็น่าสะสมแค่ไหนอะไรประมาณนี้พี่จอยก็จะมาบอกว่าเหรียญนี้น่าสะสมเหรียญนี้หายากเหรียญนี้มีราคาแค่นั้นเองนะคะ พี่จอยจะซื้อพี่จอยจะแจ้งนะคะที่อยู่ให้ชัดเจนแล้วก็ให้ เบอร์ติดต่อได้นะคะถ้าไม่ซื้อก็คือไม่ได้ให้เบอร์ติดต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะพี่จอย อยากให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบนะคะ เราจะได้เข้าใจนะคะว่า เหรียญไหนน่าสะสมเหรียญไหนมีราคานะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะอย่างที่พี่จอยเคยบอกเสมอมาว่าการเก็บคือการออมนะคะ เราเก็บสะสมก็เหมือนเราออมทรัพย์นะคะ เอาให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตหรือว่าเราจะ สะสมไว้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะขอบคุณมากมายค่ะที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้สวัสดีจ้า